สวัสดีครับ สวัสดี FC เพจเสพงานศิลป์บายเม้งครับ วันนี้มันขึ้นปีใหม่ มีโอกาสมากราบสักการะ พระ วัด ดอนเมืองครับ ตอนนี้ก็อยู่ในพระอุโบสถ กำลังถูกบูรณะ ด้านข้างก็ ภาพวาดประวัติศาสตร์ ของพุทธศาสนา สีน้ำมันแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ลายวอลเปเปอร์ ประมาณนี้ ด้านในพระอุโบสถก็ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงบูรณะ เดี๋ยวพาไปกราบ หลวงพ่อ ก็ พระประธานก็องค์ใหญ่ครับ สีทองสวยงาม ฐาน พระประธานก็ยังถูกบูรณะกำลังแต้มสีเขียนสีครับ โดยช่างผู้ ชำนาญงาน หลังไล่เก็บรายละเอียด สี แดงสีทองครับให้ดูสวยงาม สดใส ก็ดูแล้วสวย ก็จะเก็บทุกจุดเลยครับรายละเอียดเนี่ยเช่นประตูหน้าต่างเนี้ยแล้วก็ทาสีทอง ให้ดูสดใสสวยงามใหม่ เก็บโดยตัวไหนโดย เก็บงานสีแล้วก็จะสวยสดใสสีทองเปล่งประกาย องค์พระประธานก็เก็บเรียบร้อย ภายในก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชม ด้านนอกของพระอุโบสถ เพื่อไม่เป็นการรบกวนของทีมงานของช่างนะเดี๋ยวพาไปเดินชมรอบๆการบูรณะ อยู่ในช่วงไหนแล้ว ซุ้มประตูด้านหน้าครับก็ลอกลายไปแล้วเดี๋ยวเก็บแต่ง เก็บสี ลงรักลงทอง ทรายล้างก็ถูกขัดล้างไปแล้ว รอเคลือบ ผิวให้ดู ใหม่สมจริงสวยงามสดใสกว่าเดิม ข้างบนก็ขัดเคลือบแล้วรอลงสีครับฝ้าเพดานหลอดโคมไฟต่างๆ ส่วนตัว รวงผึ้งก็ลายพญานาคเนี่ยก็เก็บสีลงเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูแตกต่างไหมครับระหว่างสีเก่าสีใหม่ ชัดเจนสวยงามคมชัดกว่าเดิม รวงผึ้ง ลายปูนปั้นต่างๆครับก็ถูกสกัดถูกถอด เตรียมเก็บสีแล้วก็ ติดตั้งใหม่ครับ แปะลายใหม่ตัวไหนชำรุดก็ซ่อม ถูกถอดลายถอดอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ช่างก็น่าจะเก็บจากข้างบนลงมาก่อนครับพวก หน้าบัน รวงผึ้ง ช่อฟ้า หลังคาเคลือบ เก็บด้านบนลงมาก่อน ด้านนี้ก็ถูกขัดไปแล้วละ ถูกขัดไปแล้วรอลงสีเก็บสีอีกทีนึง ถอดลายเก่าลายที่มันผุมันแตกมันชำรุดครับถอดออกแล้วติดตั้งใหม่ ก็ ลง รองพื้นแล้วก็ลงสีทองอีกรอบ ครับดูช่างผู้ชำนาญงานกำลังทำ ลงน้ำยาเคลือบ กันเชื้อรากันอะไรต่างๆครับ ลายตัวไหนชำรุดก็ดึงถอดออกครับก็เดี๋ยวติดตั้งตัวใหม่เข้าไป เสมา ก็เก็บไปเรียบร้อยครับก็พัน แล็บใสไว้กันฝุ่นกันสีตกย้อยใส่ อะไรเก็บแล้วก็ พัน เก็บรายละเอียดไว้ อันนี้ก็ถูกถอดไว้ครับกระจกสี สีทองสีอะไรต่างๆถูกถอดไปแล้ว ช่างกำลังไล่รองพื้นอยู่ บางส่วน ก็เชิญ FC ทุกท่านครับที่ผ่านมาวัดดอนเมืองก็แวะกราบสักการะและ ชมงานฝีมือของช่างได้ ทำงานอย่างปาณีตครับ พระอารามหลวง วัด ดอนเมืองพระอารามหลวง สมรวงพึ่งหน้าบันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกเก็บแล้วเก็บไปสองฝั่งแล้ว ดูตัวอย่างครับตัวอย่างงานเก็บไปแล้ว งานที่เก็บไปแล้วครับสีเหลืองสวยงามเปล่งประกายเลย อีกฝั่งงานเดิมงาน ตัวเก่า ที่ถูกถอดลายแล้วก็ถอด กระจกสีออกก็จะ มองค้ำ นี่ อันเดิมอันนี้ถูกเก็บไปแล้วครับนี่รวงพึ่งก็ชัดเจนสวยงาม เหลือเชิงชาย หน้าบันคันทวย นี่ตัวนี้เขาเรียกคันทวยนะครับตัวทวยนี่รวงพึ่ง ยาวลงมา เป็นหัวพญานาค ก็สวยงามกว่าเดิมครับตัวไหนถูกเก็บไปแล้วก็สีก็สดใสสวยงาม เห็นไหมครับรวงพึ่งข้างบนนะตรงนั้นนะ ถูกเก็บไปแล้ว สวยงามเลย นี่เป็นซุ้มของใบเสมาก็ถูกลอกลายไปแล้ว ถูกลอกลายกระหนกต่างๆลาย กระจกสีออกรอติดกระจกสี พวกนี้ก็จะมีลายกระหนกต่างๆติดครับแล้วก็ประดับด้วยตรงนี้ก็จะ กระจกสี ตามช่องเล็กๆครับเป็นกระจกสีสวยงาม กระจกสีเนี่ยติดที่หลังครับ แต่รอลงสีทอง สีแดงรองพื้นเสร็จแล้วก็สีทอง สีทองเสร็จก็ติด ลายเข้าไปติดกระจกสีเข้าไปก็จะสวยงามสดใสครับ นี่ใบเสมาตัวเดิมตัวเก่า ข้างบนครับช่างกำลังเก็บสีแล้วก็ติดกระจก ติดกระจกสีเก็บสีไล่ลงมาจากข้างบน ประจำแต่ละจุดละจุดครับ ตัวไหนเก็บไปแล้วก็สดใสสวยงามเหมือนเดิม ก็ฝาก FC ครับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟัง ผ่านมาวัดดอนเมืองก็แวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดดอนเมืองขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและ ทีมงานครอบครัวครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ